สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่องพูดจาภาษาเซลส์ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีรถแต่งหนึ่งรุ่นครับสวยๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับวันนี้แมนอยู่กับ Next-Gen ranger XLT ครับคุณผู้ชม Next-gen ranger XLT เนี่ยเรียนกันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นกระบะที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งราคานี้เนี่ยก็แน่นอนละครับว่าเหมาะกับกลุ่มคนทำงานนะครับหนุ่มสาวออฟฟิศพ่อค้าแม่ขายหรือว่ากลุ่มผู้ที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มที่กำลังจะเป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับกระบะ4ประตูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้งานตอบโจทย์มากๆนะครับ รวมไปถึงเจ้า XLT เนี่ยเขาเป็นกระบะที่ค่อนข้างจะมีฟังก์ชันมีออปชันเยอะพอสมควรเลยนะคุณผู้ชม ในราคา 934,000 บาทที่ Ford ให้มานะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่ากระบะ XLT ราคานี้เนี่ยทำไมมันถึงน่าสนใจนะครับมันมีอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างในราคา 900,000 กว่าบาทนะแล้วก็คันนี้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับ Next-gen ranger XLT เนาะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าค่าตานะครับดีไซน์ใหม่ที่ทาง Ford ส่งลงมาลุยในตลาดบ้านเรานะครับแรงบันดาลใจตัวนี้ก็ดีไซน์มาจากเจ้าตัวรุ่นพี่ F150 ที่ขายในฟากฝั่งของอเมริกานะครับก็พอมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับหน้าตาก็เป็นแบบที่เห็นนะมันไม่ได้ขายแค่ในบ้านเรานะครับเจ้าโฉมนี้ทั้งอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับลาว ออสเตรเลียก็เป็นโฉมนี้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมเอาละครับสำหรับ Next-gen ranger XLT เนาะเครื่องยนต์ที่เขาให้มาเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรแรงม้าอยู่ที่170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรคุณผู้ชมมาพร้อมกับเทอร์โบ1ลูกนะครับในรุ่นนี้เนี่ย แต่เดิม XLT มันไม่มีเทอร์โบมาให้นะคุณผู้ชมตัว Next Generation เนี่ยเพิ่มแรงม้าให้นะครับแล้วก็เพิ่มเทอร์โบผมจะเน้นย้ำนะครับแมนจะเน้นย้ำในทุกๆคลิปนะครับว่าเครื่องยนต์ที่ได้มาในเจ้า XLT เนี่ยคุณผู้ชมมันไปเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ที่ได้ในตัว Ranger Wildtrak นะครับตัว6เกียร์เลยนะ นี่คือความคุ้มค่าแรกนะครับที่เราได้จาก XLT นะคุณผู้ชม แล้วก็นี่ที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ XLT รุ่นปัจจุบันนะ ให้ไฟวิ่งกลางวันมาด้วยนะครับจากรุ่นเดิมไม่มีไฟวิ่งกลางวันให้นะครับ อัปเกรดนะจากตัวรุ่นเดิมคุณผู้ชมจากตัวรุ่นเดิมที่มันเป็นหลอดไส้เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นหลอด LED ทั้งโคมเลยนะครับทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟวิ่งกลางวันแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะครับส่วนไฟตัดหมอกที่ XLT ให้มาจะเป็นจุดเดียวที่เป็นไฟหลอดไส้อยู่นะครับสำหรับโซนด้านหน้านะครับแต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมมันมีข้อดีของมันอยู่นะถึงมันจะเป็นไฟตัดหมอกความพิเศษของ XLT เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะคุณผู้ชมตัวไฟตัดหมอกเนี่ยครับเวลาที่เราหักพวงมาลัยเลี้ยวมันจะทำหน้าที่อื่นให้เราด้วยคุณผู้ชมนั่นคือมันจะส่องตามทิศทางพวงมาลัยของเราที่เลี้ยวนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ มันจะส่องไปกระทบวัตถุให้กับเรานะครับทำให้เรามองเห็นวัตถุในที่มืดได้มากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูผมสตาร์ทรถแล้วนะครับอันนี้ผมเปิดไฟตัดหมอกให้ดูนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับไฟตัดหมอกก็จะทำให้รถคันที่วิ่งสวนมาหรือรถคันหน้าเนี่ยมองเห็นเรานะคุณผู้ชม แล้วเจ้าไฟหน้าที่มันปรับดีไซน์มาใหม่เนี่ยคุณผู้ชมเวลาที่ รถคันข้างหน้าเขามองมาในกระจกหลังเนี่ยเขาจะเห็นทิศทางของรถเราได้ง่ายกว่าเดิมนะครับด้วยความที่ว่าตัวรูปทรงไฟของเราเนี่ยมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนึกภาพออกไหมครับพอมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเขาเห็นในกระจกมองหลังของเขาเขาก็จะเห็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคุณผู้ชมจะทำให้คันข้างหน้าเนี่ยมองเห็นรถเราได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ผมจะลองปิดไฟตัดหมอกนะแล้วผมจะ หักพวงมาลัยเลี้ยวนะคุณผู้ชม ในย่านความเร็วต่ำเนี่ยตัวไฟตัดหมอกมันจะส่องไปตามทิศทางที่เราหักพวงมาลัยไปนะครับมันจะไปกระทบวัตถุทำให้เรามองเห็นวัตถุที่มันอยู่ในที่มืดที่เราอาจจะอับสายตานะครับ นี่แบบนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งครับที่รถฟอร์ดทำได้เวลาที่เราจะไปจอดรถกินข้าวตอนกลางคืนนะจอดริมถนนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูสิ่งนี้นะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยว ผมเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้แล้วผมดับเครื่องนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้แล้วผมดับเครื่องนะครับ แล้วผมก็ล็อกรถคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับอันนี้ไฟรถเราไม่ได้ขาดนะครับอันนี้คือเวลาที่เราไปจอดริมถนนหรือจอดข้างถนนที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการถูกเฉี่ยวชนเนี่ยครับเราทำแบบนี้คุณผู้ชมมาดูไฟท้ายไฟท้ายมันก็จะติดอยู่แต่มันติดข้างเดียวแบบนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าหลอดไฟขาดนะคุณผู้ชม คือพอเราจอดในที่สุ่มเสี่ยงนะครับเรา จอดไม่นานเราเปิดไฟไว้แบบนี้ได้นะครับทำให้รถที่วิ่งมาเนี่ยเขามองเห็นว่ามีรถเราจอดอยู่นะอันนี้ก็คือ safe นะครับในเรื่องของความปลอดภัยของเราไปได้เยอะเลยนะครับนี่แค่เรื่องของไฟนะที่เขาช่วย save ความปลอดภัยให้เรานะคุณผู้ชม นั่นแหละครับระบบไฟที่เขาให้มานะครับมันก็สามารถช่วยในเรื่องของความปลอดภัยการมองเห็นได้ง่ายเวลาที่เราขับขี่ในยามค่ำคืนนะครับไม่ใช่เพียงแค่ผู้ใช้รถ Next-Gen Ranger XLT เท่านั้นนะครับที่มองเห็นได้ง่ายนะคุณผู้ชมคันอื่นๆที่เขาใช้รถใช้ถนนร่วมกับเราเขาก็จะมองเห็นรถเราได้ง่ายเช่นเดียวกันนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงครับคุณผู้ชม สำหรับขุมพลังที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่เนาะเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเทอร์โบนะคุณผู้ชมแล้วก็แรงม้า 170 แรงม้าแรงบิด 405 เราอาจจะสงสัยนะครับ ว่า Ford เนี่ยเอ้าแต่เดิม XLT มันเครื่อง 2,200 ทำไมไปลดเหลือ 2,000 ซะล่ะแบบนี้ครับคุณผู้ชมในการที่เขาลดขนาดของเครื่องยนต์ลงนะครับ เครื่องยนต์ของเราเล็กลงคุณผู้ชมการสิ้นเปลืองอัตราสิ้นเปลืองพลังงานของเราเนี่ยแน่นอนว่ามันกินน้อยลงนะคุณผู้ชมแล้วก็ในเรื่องของการจดทะเบียนต่อภาษี มัน save เงินของเราไปได้หลายร้อยบาทนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นการที่เขาลดขนาดเครื่องยนต์ลงเนี่ยพละกำลังที่เขาให้มาจากโรงงานมันไม่ได้ด้อยไปกว่าเดิมเลยคุณผู้ชม เทคโนโลยีของเครื่องยนต์ในรถยนต์ทุกวันนี้นะครับ มันจะเป็นในลักษณะที่เครื่องยนต์มีขนาดเล็ก แต่ให้พละกำลังที่สูงนะครับ สังเกตได้จากตัวรุ่นพี่ใหญ่สุดอย่าง Ranger Raptor นะครับ เครื่องยนต์แค่ 3,000 แต่ว่าแรงม้าเนี่ยมาเป็น 400 แรงม้า ก็ลักษณะเดียวกันครับ เจ้าตัวรุ่นน้องอย่าง XLT ก็ลักษณะเดียวกัน เครื่องเล็กแต่พละกำลังเยอะเนาะ หน้าตาของเครื่องยนต์ของ Ford ก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมจัดเรียงมาสะอาดสะอ้านดูง่ายๆครับ รถ Ford เป็นรถที่มีระบบอัจฉริยะระบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดคุณผู้ชม แต่พอเราดูในห้องเครื่องเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันดูไม่รกรุงรังเลยนะครับ มันดูใช้งานง่ายเสียด้วยซ้ำไปเนาะ นี่ก็คือหน้าตาของเขานะครับ โช้คฝากระโปรงหายไปในรุ่นนี้นะสำหรับใครที่ติดใจขัดใจอยากให้มันมีโช้คฝากระโปรงเหมือนเดิม อันนี้คือเราติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาสมเหตุสมผลไม่แพงจนเกินไปคุณผู้ชม นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องยนต์ก็จะนี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องหลักก็จะอยู่ตรงนี้ ฝาครอบเครื่องเป็นโฟม ควบคุมความร้อน เก็บเสียงได้ดีมากๆ คุณผู้ชมเรื่อง เสียงดังเข้าห้องโดยสารเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เราทราบกันดีว่ามันมีเสียงดัง แต่มันก็ไม่ส่งผลเข้าไปยังห้องโดยสารของเราเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ดูดอากาศเข้านะคุณผู้ชม เราจะสังเกตเห็นนะไอตัวดักอากาศเข้าไปทำงาน กับเทอร์โบเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างสูงเนาะแต่เดิมเนี่ยรถฟอร์ดที่ไม่ได้ยกสูงนะครับก็ลุยน้ำได้สูงสุด 80 เซนติเมตรอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้ครับทำการยกสูงขึ้นไปอีกนั่นหมายความว่าสถานการณ์น้ำท่วมขังน้ำท่วมสูงเนี่ยมันจะพาเราผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้แน่นอนคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นะครับ ที่เรารีวิวกันอยู่เนี่ยมันจะมีเสียงวูดวีดวูดวีดอยู่ภายในห้องเครื่องนะครับ นั่นก็คือตัวพัดลมของเขาเนี่ยครับพัดลมระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันเป็นพัดลมระบายความร้อนแบบไฟฟ้าล้วนนะคุณผู้ชม มันไม่ได้ไปใช้กำลังจากเครื่องยนต์กลไกมาทำการขับเคลื่อนพัดลมเลยนะครับไอ้วูดวีดวูดวีดเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงของ รีเลย์แล้วก็เซ็นเซอร์ของเขานะครับ ถ้าเราดับเครื่องยนต์ไปแล้วเนี่ย ตัวพัดลมเนี่ยเขาจะยังไม่หยุดทำงานนะครับคุณผู้ชมเขาจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยมันกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับเขาถึงจะหยุดทำงานเนาะอันนี้แบตเตอรี่นะครับแบบ AGM ที่เราเข้าใจกันก็คือแบตแห้งนั่นแหละคุณผู้ชมไม่ต้องไปเติมอะไรมันนะครับก็อายุการใช้งานก็ปกติครับราวๆ2 ปีเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ก็จะมีอายุการใช้งานราวๆนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับท่อ ระบบความเย็นนะครับมาอยู่สักไกลเลยนะครับความร้อนจากเครื่องยนต์ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เนาะมันค่อนข้างไกลกันคุณผู้ชมแล้วก็รถ Ford เป็นรถที่ได้ชื่อว่าแอร์มันเย็นเฉียบอยู่แล้วนะครับยิ่งระบบปรับอากาศระบบทำความเย็นของเขามาอยู่ห่างจากตัวเครื่องออกมาแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะทำให้รถของเราเนี่ยแอร์เย็นเร็วนะครับไม่ร้อนเนาะสะดวกสบายครับการใช้งาน service นะครับ1ปี1ครั้งหรือ 15,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคุณผู้ชมใช้งานรถ Ford เนี่ยใช้ไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะก็คือเติมแต่น้ำที่ปัดน้ำฝนเท่านั้นเองนะครับใช้งานง่ายครับโอเคเป็นรถคันใหญ่ที่ดูแลไม่จุกจิกนะ แล้วก็ในเรื่องของการ service การดูแลรักษานะครับแน่นอนครับว่ารถยนต์1คันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ค่างวดนะคุณผู้ชมมันก็จะมีค่าสึกหรอค่าประกันนะครับค่าดำเนินการในเรื่องต่างๆค่าตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายตามแต่เราต้องการจะเพิ่มเข้าไปให้กับรถยนต์ของเรานะครับแต่ในส่วนที่มันต้องเสียแน่ๆเนี่ยยังไงที่เราก็ต้องเสียเนี่ยก็คือค่าน้ำมันแล้วก็ค่าสึกหรอนะครับในความเป็นจริงแล้วรถยนต์ Ford เนี่ยมันไม่ได้ service แพงตามที่หลายๆคนเข้าใจนะครับผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยว่า service 15,000 กิโลแรกเนี่ยรถ Ford ไม่มี service แบบว่าพันโลแรกอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆ Next-Gen Ranger เนี่ยเขามีเช็คระยะ 2,000 กิโลแรกแต่ว่าเขาฟรีให้ทุกอย่างนะครับฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอุปกรณ์ทั้งค่าอะไรก็ตามที่มันจะต้องเปลี่ยนใน 2,000 โลแรกนะครับอันนั้นเขาฟรีให้หมดนะครับในส่วนที่ลูกค้าต้องเสียก็คือ 15,000 กิโลแรกนะครับที่เราต้องเสียตังค์จริงๆนะ 15,000 กิโลแรกเนี่ยเรา เสียเงินจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมไม่เกิน 3,800 บาทนะครับฟังไม่ผิดหรอกครับ service 15,000 กิโลแรกเสียเงินไม่เกิน 3,800 บาทนะครับรถมอเตอร์ไซค์บางรุ่นยังเสียเยอะกว่านั้นเลยคุณผู้ชมเอาล่ะเรื่องของไฟหน้าด้านหน้านะครับเครื่องยนต์ผมพูดไปแล้วทีนี้เรามาดูชุดอุปกรณ์ตกแต่งกันบ้างนะครับคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เนาะเป็นโลโก้ FORD แบบเดียวกับ Ranger Raptor นะครับแต่มิติของตัว FORD แน่นอนว่าตัวรถเราเล็กกว่า Raptor เนาะตัว FORD มันก็จะไม่ใหญ่เท่า Raptor นะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันนะคุณผู้ชมตัวนี้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับตัวรถสีเทาดำเนี่ยโอ้สวยมากๆเลยคุณผู้ชม สำหรับด้านหน้าเนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะครับเสริมเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบไฟหน้าสีดำด้านตรงนี้คุณผู้ชมเห็นในกล้องนะครับเห็นในภาพตอนนี้รถของเราก็จะดูดุดันมากๆเลยนะครับ สำหรับการตกแต่งด้านหน้าเท่านี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยนะคุณผู้ชมมากันที่ช่วงล่างล้อยางกันสักนิดหนึ่งครับเรามาดูที่ล้อกับยางกันก่อนนะคุณผู้ชมตัวนี้ล้อก็เป็นล้อแม็กรุ่นแวมไพร์นะครับงานตัวนี้มันเป็นงานของร้าน AA Auto Max เขานะครับ Offset ก็จะลบ24นะครับสำหรับล้อวงนี้นะเป็นล้อ20นะครับกว้าง10นิ้วแหละครับล้อขอบ20 Offset ลบ24นะครับกว้าง10นิ้วเนาะแล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยางจากค่าย Cosmic Tire นะครับรุ่น Raptor RT คุณผู้ชมยาง RT มันก็อยู่กึ่งกลางระหว่าง AT กับ MT เนาะดอกหนากว่า AT นะครับแต่ไม่หยาบเท่า MT นะเสียงไม่ดังเท่า MT แต่ลุยได้เยอะกว่า AT นะครับก็ถือว่าเป็นยางในเกรดที่ ค่อนข้างโอเคเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ที่เราเปลี่ยนไปให้ลูกค้านะครับดูกล้องมาดูใกล้ๆครับดูรายละเอียดของดอกคือโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆเลยนะครับตัวกลุ่มหน้ายางจะอยู่เกาะกลุ่มกันเป็นตรงกลางแบบนี้นะครับส่วน ตัวขอบก็จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้มันทำให้ตะกุยอุปสรรคนะครับเวลาที่เราไปทางที่ทุรกันดารหรือเราต้องลุยอะคุณผู้ชมดอกแบบนี้เนี่ยมันสามารถตะกุยได้นะครับซีรีส์ของยางก็จะเป็น33นะครับคูณ 12.5 แล้วก็ขอบเนี่ยเป็นขอบ 20 นะครับ33 ก็คือหน้ากว้างเนี่ยก็จะเป็น 33 เซนนะครับตัวแก้มยางก็จะเป็น 12.5 เซนนะครับแล้วก็ขอบล้อเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับ ตัวเบรกด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกนะครับสำหรับ เจ้า Ranger XLT นะคุณผู้ชมคันนี้นะครับทำการยกสูงขึ้น 2 นิ้วด้วยการต่อหัวโช้คนะครับสำหรับช่วงล่างด้านหน้าของ XLT ก็จะเป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะครับแบบเหล็กเนาะทำงานร่วมกับ coil spring แล้วก็โช้คอัพแบบ twin tube นะครับพอเราเปลี่ยนล้อยางคุณผู้ชมมันมีความล้นนะครับล้นออกมาจากตัวรถนะครับเราก็ติดตั้งนี่เลยเจ้าซุ้มล้อแบบหมุดนะครับสีดำด้านมีหมุดเงินนะขนาด 5 นิ้วนะครับตัวนี้ติดตั้งเข้าไปให้ลูกค้าเพื่อให้มัน cover กับล้อยางที่เราเปลี่ยนนะครับอันนี้ด้วยความที่ว่าล้อที่เราเปลี่ยนเนี่ยครับมันเป็น offset ลบคุณผู้ชมคำว่า offset ลบเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องล้นออกข้างนอกนะครับล้อเนี่ยมันจะมีความล้นออกข้างนอกซึ่งกล้องมาดูทางนี้ครับ คันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าถึงเราจะติดตัวซุ้มล้อหมุด 5 นิ้วไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมล้อเราก็ยังจะมีความล้นออกมาจากตัวถังอยู่นิดๆอยู่เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับเหมือนจะล้นอยู่มาล้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับล้อ offset ลบมันจะล้นออกข้างนอกนะครับถ้าเป็นล้อ offset บวกมันจะกว้างเข้าไปข้างในเนาะคุณผู้ชมก็อย่างว่าล่ะครับถ้าเราชื่นชอบเนาะแต่งรถหลักล้านเราจะไปกลัวด่านหลักร้อยนะครับคุณผู้ชมชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับยกมือไหว้สวยๆพูดเพราะๆไปนะครับก็จะทำให้คุณผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ง่ายนะครับครอบแก้มตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับมีคำว่าเทอร์โบแล้วก็เป็นสีโครเมียมตามแบบฉบับ XLT นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถคุณผู้ชมแล้วก็เวลาเราล็อกรถกระจกมองข้างในรุ่นใหม่ Next-Gen XLT นะ เขาจะพับตามนี่เวลาที่เรากดล็อกรถกระจกก็จะพับตามนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราใช้อยู่บนท้องถนนนะครับเราโดนมอเตอร์ไซค์มาชนนะครับ นี่กระจกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเคลื่อนตามแรงกระทำนะครับทำให้ความเสียหายนี่มันเกิดขึ้นได้ยากนะคุณผู้ชมแต่คันนี้รถเราสูงมากๆก็คงไม่มีมอเตอร์ไซค์คันไหนวิ่งมาชนเนาะ บันไดข้างครับ บันไดข้างก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับร่องกันตกกันลื่น นี่คุณผู้ชมร่องใหญ่ทำความสะอาดง่ายนะครับมีดินมีทรายอะไรเข้าไปด้านในก็คือเช็ดเช็ดปัดปัดน้ำฉีดฉีดทำความสะอาดได้แล้วนะครับตัวนี้ ใส่เบ้ารองมือไปให้นะครับลูกค้าไม่ชอบครอบมือจับนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ให้นะติดตั้งคิ้วกันสาดเพิ่มเติมคุณผู้ชมเวลาที่ฝนตกฝนลงนะน้ำฝนจะได้ไม่จับตรงบริเวณกระจกบานข้างของเรามากเกินไปนะครับ กุญแจ XLT ให้ดูสักนิดนึงเป็นกุญแจแบบ keyless แล้วนะครับเวลาผมต้องการเปิดรถนี่ผมเอากุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงเลยคุณผู้ชมผมเดินมาที่รถผมเปิดได้เลยนี่ เห็นไหมครับ มันสะดวกสบายครับทีนี้ผมต้องการจะล็อกรถนะ ผมก็กดล็อกนะครับ พอผมทำธุระทำอะไรเสร็จนะครับผมมาที่รถผมจะเปิดรถผมก็ล้วงมือเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องกดปลดล็อกที่กุญแจนะครับสำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังเมื่อกี้ล้อยางเราก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับด้านหลังช่วงล่างนะ โช้คอัพระบบ twin tube ทำงานกับแหนบซ้อน4แผ่นนะครับจากเดิมที่มันเป็น5แผ่นเนี่ยอันนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น4แผ่นเพื่อให้มันโดยสารนุ่มนวลขึ้นนะแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นไอ้นี่ อะไรหน้าตาแปลกๆตรงนี้เหลืองๆนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นยางชนิดหนึ่งคุณผู้ชมเขาทำมาเพื่อเวลาที่เราตกหลุมแรงๆตกคอสะพานนะครับโช้คอัพเนี่ยยุบตัวแรงๆนะครับตัวยางตัวเนี้ยมันจะช่วยไม่ให้ตัวถังแชสซีรถเราเนี่ยครับไปกระแทกกับแหนบนะครับคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับแชสซีไปกระแทกกับแหนบเนี่ยรถเราอาจจะเสียอาการและเกิดการพลิกคว่ำได้นะครับอันเนี้ยเขาก็ทำมาให้นะครับเพื่อ safe ในเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็ผู้ใช้รถนะครับคุณผู้ชม Next-gen Ranger ตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปมีบันไดขึ้นจากทางด้านข้างกระบะให้นะครับย้ำว่าเป็นรุ่นตั้งแต่ XLT ขึ้นไปเนาะถึงจะมีนะครับตัว liner ขอบกระบะกล้องมาดูใกล้ๆเลยครับตัวกระบะท้ายเนี่ยเขาก็ทำช่องที่เตรียมจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น roll bar มาให้นะครับก็จะมีรูเจาะกระบะมาให้ตั้งแต่โรงงานนั่นแหละครับ3รูตรงนี้นะครับเวลาที่เราจะติดตั้ง roll bar เราก็ไม่ต้องให้ช่างข้างนอกมาเจาะ roll bar ตัวรถเรานะครับ เวลาขายต่อหรือเวลาที่เราต้องการที่จะเอารถไป turn นะครับตัวนี้ราคาก็จะไม่ร่วงนะครับเพราะว่ารถไม่ได้มีการดัดแปลงเนาะไฟท้ายคุณผู้ชมเรามาดูกันที่ไฟท้ายครับไฟท้ายของ XLT เนี่ยเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับไฟหรี่เป็นไฟหลอดไส้ทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์คำว่า Ranger นะครับก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยแหละครับตามราคานะครับเพราะว่าไฟหลอด LED เนี่ยตัว Wildtrak 6 เกียร์ยังไม่ได้ LED ล้วนเลยนะตัว LED ทั้งหมดเนี่ยเขาจะไปได้ในนู่นเลยครับตัว Wildtrak 10 เกียร์นะครับตัวนี้เราติดตั้ง ครอบไฟท้ายสีดำด้านเพิ่มความสวยงามให้นะครับเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถกันชนท้ายของเจ้า XLT เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะคุณผู้ชมนี่คันนี้ติดตั้งโลโก้ FORD เป็นตัวครอบกระบะท้ายไปด้วยนะครับเพิ่มความดุดันก็คือสวยงามมากเลยคุณผู้ชมไฟเบรกดวงที่3มาอยู่ตรงมือเปิดแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนู้นแล้วนะแล้วก็ XLT ตัวใหม่เนี่ยมีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานนะครับนี่กล้องมองหลังตรงนี้นะครับโลโก้คำว่า Ranger นะครับเป็นแบบปั๊มลงไปนะครับแบบนี้ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะผมเปิดให้ดูกระบะท้ายสักนิดนึงครับ นี่คุณผู้ชม XLT ไม่มีตัว Easy Lift นะไม่มีตัวผ่อนแรงนะครับก็ มีน้ำหนักหนักกันสักนิดนึงคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจอยากจะตกแต่งตัว Easy Lift หรือตัวผ่อนแรงฝาท้ายก็แมนสามารถติดตั้งเพิ่มเติมให้จากโชว์รูมออกไปได้นะครับตัวนี้ก็ติดตั้ง liner แล้วก็ดูสวยงามนะครับเรียบร้อยนะกว้างขวางเลยนะคุณผู้ชมตัวนี้ทาง Ford เขาแจ้งว่ากระบะท้ายของเขาเนี่ยสามารถใช้โฟล์คลิฟต์ตักพาเลทสินค้าแล้วเอาขึ้นไปวางที่กระบะได้เลยนะครับไม่มียี่ห้อไหนในประเทศไทยที่ทำได้นะในตระกูลกระบะนะ รอบๆคันก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฝั่งนี้มีฝาถังน้ำมันมาดูถังน้ำมันกันสักนิดนึงคุณผู้ชมนี่มันใช้งานง่ายมากครับรถฟอร์ด คือเวลาเราต้องการเปิดฝาถังน้ำมันใช่ไหมครับเราก็กดปลดล็อกที่กุญแจรีโมทเราเนี่ยครับหรือเรากดปลดล็อกที่ตัวรถก็ได้นะครับพนักงานเติมน้ำมันนะครับเขาก็จะมากดตรงนี้แล้วเขาก็จะเปิดได้เลยนะครับนี่กล้องมาดูใกล้ๆครับ น้ำมันที่เราสามารถเติมได้นะคุณผู้ชม ก็เติมน้ำมันดีเซลนะครับได้ตั้งแต่ B20 เลยคุณผู้ชม B20 คือที่สุดที่เติมได้นะครับ B20 B10 B7 หรือพรีเมียมดีเซลเติมได้หมดเลยนะครับครับก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็น้ำมันตามที่ผมเรียนแจ้งเนาะเติมได้ตั้งแต่ B20 นะคุณผู้ชมรอบคันก็เป็นประมาณนี้ครับดูภายในกันสักนิดนึงครับภายในของ Ranger XLT นะครับถึงจะเป็นกระบะตัวธรรมดาเนาะตัวกลางๆก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันไม่ได้แย่เลยนะครับคุณผู้ชมรุ่นใหม่นี้ถึงจะเป็นเบาะผ้านะแต่ก็เป็นเบาะผ้าพรีเมียมสีดำก็ทำความสะอาดง่ายนะครับไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะครับเบาะผ้าพรีเมียมคืออะไรคุณผู้ชมผ้ามันจะเป็นในลักษณะที่เราเคยเห็นใบบัวใช่ไหมครับใบบัวเวลาที่น้ำมันหยดลงที่ใบบัวมันก็จะกลิ้งกลิ้งน้ำมันก็จะไม่ซึมลงมันเป็นลักษณะนั้นแหละครับคุณผู้ชมความสะดวกสบายที่เขาให้มาหน้าจอ Entertainment ตรงกลางนะครับก็เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคุณผู้ชมเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับตัวรถยนต์ของเราสถานะต่างๆก็จะสามารถโชว์ขึ้นได้ที่แอปพลิเคชัน Ford Pass ในมือถือของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้อยู่ที่ไหนระดับน้ำมันเชื้อเพลิงระดับน้ำมันเครื่องนะครับรวมไปถึงล็อกรถปลดล็อกรถจากโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือเราทำธุระจากห้างสรรพสินค้าทานอาหารเสร็จจากร้านอาหารนะครับเราต้องการจะสตาร์ทรถไว้ให้รถเราเย็นๆนะครับเราสามารถสตาร์ทรถจากมือถือของเราไว้รอได้เลยนะครับพอเราเสร็จธุระเราเดินกลับมาที่รถนะครับรถของเราก็จะเย็นฉ่ำนะครับเราไม่ต้องมารอให้แอร์มาเย็นทีหลังนะครับเราสามารถทำได้ตั้งแต่เรายังไม่เสร็จธุระของเราเลยนะคุณผู้ชมหรือพ่อค้าแม่ค้านะครับท่านใดที่ทำงานค้าขายขายของตลาดนัดนะครับท่านเลิกงานมาท่านอยากจะขึ้นรถแล้วก็อยากจะได้อากาศเย็นๆนะครับพักผ่อนสบายๆนะครับท่านก็สามารถสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับจากมือถือของท่านได้เลยนะครับมี Wireless Charger ให้นะครับสำหรับโทรศัพท์ของลูกค้าท่านไหนรองรับการชาร์จแบบไร้สายนะเราก็วางแหมะลงไปตรงนี้มันก็จะชาร์จให้เราเลยคุณผู้ชมหรือถ้าของใครไม่ได้รองรับการชาร์จแบบไร้สายเขาก็มี USB ทั้ง Type A แล้วก็ Type C ให้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับสามารถขับแบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับเราก็ดึงโหมดมาที่โหมดตัว M แล้วก็ตรงปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มให้เราบวกเพิ่มทดเกียร์ลดเกียร์ได้นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคุณผู้ชมกระจกมองหลังไม่ได้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับถ้าอยากตัดแสงอัตโนมัติเราต้องดันตัวนี้ไปนะครับมันถึงจะตัดแสงให้เรานะยามค่ำคืนนะไฟส่องแผนที่มีให้2จุดนะครับนี่1 2ตรงนี้เก็บแว่นนะครับ แล้วก็ ม่านบังแดดฝั่งคนขับเนี่ยจะไม่มีกระจกให้นะครับ จะมีให้เฉพาะฝั่งคนนั่งข้างนะครับ ผมให้คุณผู้ชมดูหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์สักนิดนึงครับหน้าปัดเรือนไมล์คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นแบบดิจิตอลโอ้ความละเอียด 420p คุณผู้ชมไม่มีเข็มมงเข็มไมล์ให้ดูแล้วนะนี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องให้ดูสักนิดนึง พอเราสตาร์ทรถปุ๊บ ดู interactive ของเขาครับ เป็นไงครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับสำหรับเจ้า XLT นะกระบะราคาไม่ถึงล้านนะครับ 900,000 กว่าบาท แต่ความหรูหราความสะดวกสบายความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยคุณผู้ชมผมพูดเลยนะครับ ดูกันตรงนี้สักนิดนึงครับ แผงด้านข้างตรงนี้นะ ก็จะเป็นพวกปรับกระจกนะครับ แต่นี้รถทำการติดฟิล์มแล้วเราจะไม่กดกระจกให้ดูนะครับ กระจก 4 บานนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกกระจกให้นะครับ ตัวล็อกกระจกของ Ford นะครับ เราจะล็อกได้เฉพาะบานหลัง 2 บานนะครับ บานหน้าเราจะไม่ได้ล็อกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพับ นะครับ พับกระจกมองข้างนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ ก่อนที่เราจะปรับขึ้นลงซ้ายขวาก็มากดเลือกก่อนนะครับ ว่าเราจะปรับด้านไหนนะคุณผู้ชม มือเปิดประตูเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ข้อดีของเจ้ามือเปิดตัวนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง เวลาที่เราโดยสารบนรถใช่ไหมครับ รถเราเนี่ยมีระบบ central lock พอรถมันล็อกแล้วเนี่ยอยู่ๆเราเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือรถเราตกน้ำเนี่ยคุณผู้ชม เราไม่ต้องรอให้คนขับปลดล็อกให้นะครับ เราเปิดมือเปิดตรงนี้ปุ๊บประตูมันเปิดได้เลยเราไม่ต้องไปกดปลดล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ารถของเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ประสบภัยอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถลงจากรถได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เราไม่ต้องมางมหาอะไรมาทุบกระจกออกไม่ต้องนะครับคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูพวงมาลัยสักนิดหนึ่งครับพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นดีไซน์ใหม่คุณผู้ชม ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันขนาดเล็กนิดเดียว มันไม่เหมือนกับพวงมาลัยรถกระบะเลยคุณผู้ชม มันขนาดเล็กนิดเดียวมันอารมณ์แบบพวงมาลัยแบบรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตคันแพงๆนะครับ คันนี้มาพร้อมกับระบบ multifunction ครับคุณผู้ชม สามารถควบคุมหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ได้นะครับ จากปุ่มด้านขวาตรงนี้นะครับเนี่ยเรากดเมนูเราก็จะ ตรง 3 ขีดตรงนี้นะครับ มันก็จะเมนูมันก็จะเลือกจากปุ่ม 3 ขีดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ back กลับใช้งานง่ายนะครับ รับสายนะครับ เลือกเพลง ตัวเพิ่มลดเสียงจะมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ สั่งงานด้วยเสียงก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชม สั่งงานด้วยเสียงเราต้องเชื่อมโทรศัพท์เรากับตัวหน้าจอก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ตัวนี้มีระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ให้ก็คือจะใช้จากปุ่มนี้นะครับสำหรับระบบ Cruise Control ก็จะใช้ได้หลังจากที่รถวิ่งเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยครับ เราอยากจะควบคุมความเร็วที่เท่าไหร่ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชม Cruise Control เนี่ยขับระยะทางไกลๆเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับความคุ้มค่าของ XLT คันนี้คุณผู้ชมตัวหน้าจอ มันมีโหมดขับขี่มาให้คุณผู้ชมนี่ 4 โหมดด้วยกันนะครับ อันนี้คือโหมดปกตินะครับ โหมดปกติโหมดที่ 2 คือโหมดประหยัดครับโหมดนี้น่าสนใจมากๆครับหลายคนหลายท่านเนี่ยอาจจะยังข้องใจติดใจว่าอุ้ยรถฟอร์ดมันก็สวยนะแต่ว่ามันเนี่ยมันกินเหลือเกินนะครับผมบอกเลยว่าการที่เขาให้โหมดประหยัดพลังงานมาด้วยเนี่ยคุณผู้ชมผมทดลองแล้วนะครับด้วยระยะทางประมาณ400กิโลเมตรนะครับกินน้ำมันก็กินอยู่ที่14กิโลเมตรต่อลิตรนะคุณผู้ชมเปิดโหมด Eco เนี่ยแล้วผมบอกเลยว่าไอ้14กิโลเมตรที่มันกินเนี่ยผมไม่ได้ขับแบบหวานเย็นนะครับเรียนอย่างนี้นะผมขับแบบคนขับรถปกติทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมด Eco แล้วเราขับแบบหวานเย็นขับแบบความเร็วต่ำๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ทำได้มากกว่านั้นนะครับหรือถ้าเราไม่เปิดโหมด Eco แต่เราขับแบบหวานเย็นนะครับผมเชื่อว่ามันก็น่าจะดีกว่า14กิโลเมตรแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดโหมด Eco แล้วเราใช้ความเร็วแบบปกตินะครับเอาแบบทันใจแบบโบเปิดโลกเปลี่ยนโบเปิดโลกเปลี่ยนอันนั้นเราก็ว่ากันไม่ได้นะครับในเรื่องที่มันจะสิ้นเปลืองน้ำมันนะคุณผู้ชมเราไปคุยกันต่อด้านหน้าครับความสะดวกสบายของเจ้า XLT คันนี้คุณผู้ชมมันไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับตัวแอร์ก็สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้แล้วนะครับใน next generation มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับสะดวกสบายใช้ง่ายมากๆครับแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคุณผู้ชมรถ Ford เนี่ยมันเป็นอะไรที่ความปลอดภัยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับห้องโดยสารเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับกระบะ4ประตูตัวธรรมดานะครับให้ถุงลมนิรภัยในห้องโดยสารมาทั้งสิ้น6ลูกนะคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆสำหรับรถที่เป็นรถตัวธรรมดาเขาจะให้ถุงลมนิรภัยมาที่6ลูกนะครับหน้าจอมันจะทำหน้าที่โทรหาศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้เราในกรณีที่รถเราเกิดอุบัติเหตุแล้วถุงลมนิรภัยทำงานนะครับเซ็นเซอร์ตัวจ่ายน้ำมันเนี่ยถูกตัดนะครับเขาจะแจ้งพิกัดของเรานะครับว่าเราประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะบอกพิกัดกับทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือเพื่อให้เขามาช่วยเหลือเราได้ทันเวลานะคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นระบบความปลอดภัยยังไม่หมดคุณผู้ชมคันนี้ติดตั้งระบบกันการพลิกคว่ำหรือว่า ROM มาให้จากโรงงานนะครับมีระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถมีระบบ traction control มาให้มีระบบกันการลื่นไถลมาให้คุณผู้ชมมีระบบเบรก ABS กันล้อล็อกมาให้โอ้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยของเจ้ากระบะตัวธรรมดาตัวนี้คุณผู้ชมตอนแรกฟังราคา 934,000 บาทเนี่ยอาจจะฟังดูแพงนะครับแต่ทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลที่แมนพูดไปเมื่อสักครู่นะครับได้มาในเจ้ากระบะ XLT คันนี้คุณผู้ชมดูความจำเป็นในการใช้รถของเรานะครับดูระดับรายได้เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแจ้งเมื่อต้นคลิปนะครับรถยนต์1คันไม่ได้มีแค่ค่างวดนะครับคันนี้คุณผู้ชมดูรีวิวนี้แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเหมาะกับคุณนะครับสนใจโปรโมชั่นของเดือนนี้คุณผู้ชมจองภายในเดือนนี้ไอ้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเห็นในกล้องที่ผมพาดูรอบคันเมื่อสักครู่นี้นะครับออกรถ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นภายในเดือนนะครับถ้าใครจองเข้ามาภายในเดือนนี้นะครับแมนแถมบัตรเติมน้ำมันให้อีก 2,000 บาทไปเลยนะครับออกรถ 89,000 บาทแถมบัตรเติมน้ำมันให้อีก 2,000 บาทแต่งแบบนี้ฟรีพรบประกันภัยชั้น 1 แต่งแบบนี้ออกจากโชว์รูมให้ไปเลยนะครับใครที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0614345995 นะครับจองรถกับแมนออกรถกับแมนนะครับโอนเงินจองโอนเงินมัดจำโอนเงินค่าแต่งอุปกรณ์โอนตรงเข้าบริษัท 100% นะครับไม่ต้องโอนให้เซลล์แม้แต่บาทเดียวนะครับปลอดภัยไม่ต้องกังวลว่าคุณจะมาโดนหลอกหรือเปล่าโดนโกงค่านั่นค่านี่หรือเปล่าไม่มีนะครับชัดเจนตรงไปตรงมาโอนทุกสิ่งอย่างเข้าบริษัท 100% ไม่ต้องโอนเงินให้เซลล์แม้แต่บาทเดียวนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทุกๆการติดตามเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องพูดจาภาษาเซลล์แล้วในคลิปหน้าแมนจะมาทำการแนะนำอะไรหรือมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอคุณผู้ชมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนหากต้องการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้เซลแมนฟอร์ดปทุมดูแลคุณตลอดชีวิตไปแล้วครับสวัสดีครับ